สวัสดีค่ะ <laughs> เจอกันอีกแล้ววันนี้นะคะ เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์พอดีมาปล่อยงัว นะคะปล่อยงัวค่ะตามปกตินะคะ ก็เลยว่าเอ๊ะ มาเดินดู ไอ้เนี่ยค่ะดอกกระเจียวนะ คือไม่แน่ใจว่า ฝนเมื่อกี้เนาะฝนเมื่อเดือนเมื่อตอนกลางเดือนกุมภาน่ะ อันนี้ปี65เนาะ <laughs> ปีพศด้วย มันจะมี อะไรเกิดไหมสันเนี่ย ก็เลยเดินมาเลาะ ต้น ดอกกระเจียวนะคะ ว่ากระเจียวจะกล้าเกิดไหมเนี่ย <laughs> ฝนตกหลายวันอยู่เด้ ก็เลยมาส่องดู ซะหน่อยว่า เนี่ย โคนนะคะเงานะเงาต้นกระเจียวด้วยนะ นึกขึ้นว่าสันเนี่ย เลยมาเลาะเลาะเลาะ ว้านี่เกิดแล้วเห็นไหมน่ะ เกิดเป็นหน่อมาแล้วเนี่ยนี่ค่ะ นะเห็นไหมเนี่ย นี่ ขึ้นมาหนึ่งแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ค่ะ <laughs> เกิดจริงๆด้วย เกิดจริงๆด้วย เราก็ต้องไล่ตามไอ้เนี่ยเนาะไล่ตามโคนต้นนี่นะนี่ โคนกระเจียวเนี่ยบางต้นก็เกิดเนาะ บางต้นก็ไม่เกิดนะ โอ้ยนี่ค่ะนี่นี่นี่ เกิดแล้วเนี่ย <laughs> เห็นว่าล่ะ อันนี้บานแล้วด้วยเนี่ย โอ้แต่มันนี่ โอ้อย่างสวยเลย อย่างสวยเลยนี่นี่แต่ว่ายังไม่เก็บนะ หาอะไรปิดด้วยกันนี่ก็ เดี๋ยวมันเจอแดดเนาะ เห็นไหมมันเกิดจริงๆด้วยไม่ได้พูดเล่นเด้อ กระเจียวแรกเกิดแล้วเนี่ย ไม่น่าล่ะเขาเจ้าบางจังหวัดนะ เห็ดละโงกเกิดนะคะ <laughs> ฝนตกก็เจ้า เกิดเห็ดก็ได้เก็บเห็ดแล้วเด้ เราก็สงสัยเนาะ ว่าเขาเจ้าอาจจะฝนตกหนักกว่าเรานะ โอ้ย วัวตกใจวัว มายังเหนียวยัง บางมีนี่ ตกกันใจหมด เห็นเขาเจ้าเก็บ เห็ดละโงกออกคลิปแล้ว เห็ดเกิดละเต็นนะคือเดือนกุมภาเนาะ ก็เลยว่าเอ้ามาดู กระเจียวสิ เกิดจริงๆเป็นบางต้นนะคะเนี่ยอันนี้ยังไม่แตกเลยต้นนี้ไม่มี นี่ก็เลย เห็นเกิดสองต้น ก็เลยเดินมาเลาะดูสิ จะมีอีกไหม สันเด ใบกุงหลายๆเลยค่ะ ใบกุงเต็ม นี่ยังไม่เกิด เห็นสองต้นเนาะสองจุดนะ วัวก็มาเล่นนะ หากินหญ้าไป <laughs> บรรยากาศประมาณนี้แหละ เช้าเช้า น้ำค่ะ น้ำก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้ไม่เต็มสระเนาะ ทีนี้น้ำไม่เต็มสระ เดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้น ตรงนี้มีแค่สองดอก ไปดูจุดนี้สิว่าจะมีไหม ปกติก็อยู่แถวนี้นะ ต้นแห้งนี่นะ ต้นแห้งๆนี่นะ มีไหม อ๋อตรงนี้ยังไม่ขึ้นหรอก เพราะตรงนี้ตรงปกติก็ฝนฉ่ำๆหมดนะก็จะขึ้น ดูสิ ต้นแห้งนะคะ ต้นแห้งๆก็บ่เกิด มันเกิดเป็นบาง จุดเป็นบางต้นเป็นบางกอนะคะ ส่วนมากก็ยังไม่เกิด แต่มันก็มีเกิดเป็นบางจุดเห็นไหม ต้นแห้งๆนะ เงาแห้งๆโอ้ใบกุงหนาค่ะ ยังไม่เกิดนะคะ ไปหนาๆนี่ก็กลัวเดินไปเหยียบงูเนาะ <laughs> ยังไม่มี ยังไม่มี มีแค่นิดเดียว มีแค่สองต้น สามสี่ดอกแค่สองต้นจ้ะ นกกระเบา กระเบามันร้อง เดินไปดูตรงถนน ริมถนนนะคะ ปกติก็มีเนาะ แถวนี้สิเกิดไหม เกิด ยังไม่เกิด ยังบ่เกิดเด้อ แถวนี้ยังไม่เกิดเลย ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด เกิดอยู่ริมสระเนาะ หน่อยเดียว นะก็ยัง ปลูกไว้หลายอยู่ไหมเนาะ หลายจุดนะ นี่ก็ยังแห้งๆเลยนะ แถวนี้ยังหลายต้น ยังไม่ออก ยังไม่เกิดดอก หลายเงาเลย ยังไม่เกิด เอ้ย เกิดจุดเดียว หูแย่ หูแย่ หูแย่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย นี่ มีหลายตัวด้วย เดี๋ยวไปหาหูแย่กัน รูแย่ รูแย่ เดินมาดู โอ้ นี่ นี่ก็ใช่ไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ นี่ นี่อันนี้นะ หูอันนี้นะ นะ แย่กันนะอยู่น้ำถนน ประมาณนี้เดี๋ยวจะเห็นด้วย โอเค ย่างเห็นเนาะ จะกลับบ้านแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว นะคะ